สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวทะเลครั้งแรกครับผม เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห สนใจใหญ่เลย สนใจอะไรไปหมดเลย เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เอา one two three แล้วนะ One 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 two three, one two three, one two three, one two three. เป็นไงตื่นเต้นไหมครับ งานตื่นเต้นไหมการดูทะเลหน่อยครับนู่นเรียกว่าทะเลทรายเฮ้ย มาดูทะเลทรายนะ ดูทะเลทรายหน่อย ทะเลทรายทะเลทราย เฮ้ยทะเลใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับผม สนใจใหญ่เลยดูต้นไม้ดูรถ ดูนกดูน้ำ พอแล้ว ฉันจะดูตลอดไป